เต้ย
อืม
อะไร
อืม
อะไร
ตดไหมเนี่ย
อะไร อะไรไม่ตด
ตดเหรอ
อะไร
ปลาร้าเลย
ก็กินปลาร้าอยู่
แล้ว
กินอันนี้หรือเปล่า
จัดฟงจัดฟันก็ไม่ดูแลตัวเองเลย
ก็ดู
โอ้โหโอ้โหคำว่าดูนี่ชัดมาก นี่ขนาดยังไม่เลอนะโอ้โหถ้าเลอนี่แยกไม่ออกเลยตดหรือเลอเนี่ย
อะไร
เป็นผู้หญิงที่แบบเลอค่ามาก
ทำไม
เลอค่า
อะไร
หัดดูแลตัวเองมั่ง
ก็ดูแลอยู่
กินแล้วไปแปรงฟงแปรงฟันด้วยนะ
ก็แต่งอยู่
เห็นฟันได้ไหมขาวใสใสอย่างกับวิสกี้
ก็มึงทำมึงใช้อยู่คนเดียวมึงก็ให้กูใช้มึงดิ
ทำไม่ใช้ก็เอาไปใช้ ได้ใช้มันเป็นเดือนแล้วเห็นไหม
เออ
เอ๊ะขาวนี่
เออไม่มีกลิ่นจริงว่ะ
เดี๋ยวแพ็กเกจจิ้งสวยๆจะโผล่มา
อ๋อ
เออนี่ยาสีฟันสีสวยปะล่ะ
เออแต่ฟันขาวดีว่ะ
มัน มีส่วนผสมของใบฉัน
ใบอะไร
ใบค่อย ใบคอยโท เป็นไงกลิ่นนี่หอม
หอม
โอ้โธ
สีสวยด้วยว่ะ
สีสวยสีฟ้าฟ้านวลๆขจัดคราบสโตน
ช่วยอะไรมั่ง
ผสมเทพื้น
คือ
หินปูน <laughs> กำจัดกลิ่นปากหลังจากที่เราดื่มหรือเราสูบบุหรี่เรากินส้มตรงส้มตำ
อื ม คราบเหลืองได้เลยใช่ไหม
ก็คือดูแลช่องปากไม่เกี่ยวกับช่องคลอดถ้าช่องคลอดอาจจะต้องใช้ปากไปดูแลอีกทีนึง
อืม
<laughs> เดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวเต้ทำแพ็กเกจจิ้งออกมาสวยๆน่ารักน่ารักฟังจะอยากใช้กว่านี้อันนี้มันคือตัว test ที่เต้
ก็เต้ยใช้อยู่คนเดียวอ่ะ
ทำมาเฉยๆเต้ทดลองมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย ที่ซุ่มๆอยู่เนี่ยที่เต้เงียบหายไปไม่ได้มีเมียน้อยนะเต้ไปทำงานเต้วิเคราะห์หาสูตรเดี๋ยวออกมาเลยนี่ดู
มึง
นู่นนี่
อันนี้คือมึง test หมดเลยเหรอ
เพื่อครอบครัวทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวยิ้มดิ